Camry ตัวท็อปสุดครับ Premium Luxury ปี สองพันยี่สิบสอง รถแค่ สาม ปี ราคาหายไป เจ็ดแสน บาท ใครสนใจสเปคนี้อยู่นะฮะ ดูคลิปนี้ให้จบ คันนี้ผมแนะนำครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ ดอท คอม
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะฮะวันนี้อยู่กับรถเข้าใหม่นะฮะเป็นรถที่คุ้นชินนะฮะผมน่าจะรีวิวรถสเปคนี้เนี่ยเยอะที่สุดในช่องนะอ่า Toyota Camry นะครับและคันนี้อยู่อ่าแล้ววันนี้อยู่กับ Toyota Camry โฉม Minor Change เป็นตัวท็อปสุดนะครับท่านผู้ชม สองจุดห้า HEV Premium Luxury ปี สองพันยี่สิบสอง สีดำตัวท็อปสุดเลยครับออกห้างป้ายแดงค่าตัว หนึ่งล้านแปดแสนเก้าพัน บาท วันนี้นะท่านผู้ชมผ่านไปแล้ว สาม ปี เลขไมล์แสนกิโลนะฮะเข้าศูนย์ทุกระยะ คู่มือกุญแจสำรองอยู่ครบเลยนะฮะประวัติเนี่ยเป๊ะมากเข้าศูนย์ล่าสุดเมื่อพฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองนะฮะวันนี้ราคาเหลือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ก็หายไปร่วม เจ็ดแสน นะครับ ตัวรถเป็นสีดำโฉม Minor Change ตัวท็อปสุดจะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มีกล้องด้านหน้านะครับ ไฟหน้า Full แอล อี ดี ไฟตัดหมอก แอล อี ดี เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า สี่ จุด โลโก้ Toyota เนี่ยนะฮะ ในนี้มีเรดาร์กะระยะ มีเตือนการชนด้านหน้า เรียกง่ายๆว่า Adaptive Cruise Control ฉลาดกว่าในโฉมก่อนนะครับ เตือนการออกนอกเลนต่างๆ ครบ ตัวรถเป็นสีดำนะฮะท่านผู้ชมริ้วรอยต้องบอกเลยว่าผมยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเลยนะ เนี่ยรถเพิ่งเข้าก็เอามารีวิวเลยนะ แต่ตรงนี้ต้องเก็บนะ เป็นพวกสะเก็ดหินต่างๆ อ่า และนี่คืออุปกรณ์ ครบเลยนะ คู่มือนะ กุญแจสองดอกนะฮะ ครบ อ่ะ ยิวเก็บ เดี๋ยวผมจะเปิดดูโครงสร้างนะฮะท่านผู้ชม มาดูห้องเครื่องกัน นี่ ห้องเครื่องเดิมๆนะฮะท่านผู้ชม ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำเกรด A น็อตไม่ขยับ ดูสติกเกอร์ต่างๆ รถมีฝุ่นนิดนึงนะ ผมยังไม่ได้ล้าง รถเพิ่งเข้าเลยจริงๆ น็อตไม่ขยับนะ ดูน็อตฝากระโปรงได้ น็อตซอกต่างๆ ครบ เนี่ยมาดูคานด้านหน้าท่านผู้ชม นี่ นี่เช็ดให้เห็นเลย แกะให้ดูนะครับ คานเดิม เห็นไหม คานเดิม สีพื้น สันลอนเม็ดอาร์ค มองจากตรงนี้ลงไปเห็นคานตัวล่างด้วยนะครับท่านผู้ชม เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่นะฮะ สมบูรณ์ บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยนะฮะทำงานร่วมกันเนี่ยให้พละกำลังสูงถึง สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าปูดปาร์ตนะฮะท่านผู้ชม มาต่อกันที่ด้านข้างครับล้อแม็กอลอยสีเทานะ ปัดขอบเงินมาพร้อมกับยางกู๊ดเยียร์ ซีรีส์ของยางก็ สอง สาม ห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบแปด ปีของยางต้องบอกว่ายังใหม่อยู่เลยนะปี สองพันยี่สิบ เท่าไหร่ปี สองพันยี่สิบสี่ท่านผู้ชม นะฮะใช้ได้อีกยาวๆเลยอีกสองปีสบายเลยดอกลึกๆด้วย นะครับกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมือเปิดเป็นโครเมียมคิ้วกระจกทั้งสี่บานตัดด้วยโครเมียม มาถึงตรงนี้เรามาดูโครงเปิดรถหน่อยยิว มาถึงตรงนี้เรามาดูโครงสร้างกันนะท่านผู้ชม อ่า เริ่มจากประตูบานแรกนี่ครับตะเข็บ นะฮะความเดิมความสม่ำเสมอของสีนะสันลอนการขึ้นรูปเนี่ยซิลิโคนเดิม เนี่ยดูมาเป็นร้อยเป็นพันคันแล้วนะผมอะ สัมผัสรู้แล้วนะฮะซอกเดิม นะฮะ เห็นไหมครับอ่าแล้วดูภายในท่านผู้ชม เบาะหนังนะฮะคู่หน้าปรับไฟฟ้าตัวท็อปสุดเนี่ยนะฮะจะมีเบาะเย็นขึ้นมานะมีไอเย็นขึ้นมาได้ แล้วก็หน้าจอต่างๆใหญ่โต ลำโพง เจ บี แอล เครื่องเสียง เจ บี แอล Air Auto Wireless Charger มีเบรกมือไฟฟ้าโหมดการขับขี่มีให้เลือก เสา A มี Airbag นะครับกระจกบานหน้าไม่มีแตกร้าวไม่มีสะเก็ดหินดูความใหม่นะ พลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยดูพรม รถใหม่ นะรถดูแลดีนี่เห็นไหม นี่ตรงนี้ก็ดูได้เลยนี่ยกเบาะขึ้นมานะยกเบาะขึ้นมาทำไม ยกเบาะขึ้นมาก็ดูรางเบาะ ว่าเดิมๆไม่มีจมน้ำไม่มีสนิม และนี่คือแผ่นเพจครับ เลขเครื่องยนต์เลขตัวถังนะฮะปี สองพันยี่สิบสอง ตรงปีแท้ๆเลย นะครับอ่ะแกะนี่ดูนิดนึง นี่ให้เห็นเม็ดอาร์คเห็นไหมครับ ชัดเจน ชายล่างแกะดูได้นะอ่ะมา นี่ เห็นไหมครับเม็ดอาร์คคมๆ แบบนี้เดิมอ่าบานแรกผ่านบานที่สอง นะครับดูเหมือนกันนะฮะท่านผู้ชม วัสดุเดียวกันนะฮะเหมือนกันความสม่ำเสมอของสีตรงนี้มีล็อกเด็กด้วยนะอ่า แล้วก็ดู นี่ เม็ดอาร์คนะครับชัดเจนนะฮะคมของเดิม ของแท้ ชายล่าง ตรงนี้เนี่ย นะมันจะมีไอ้นี่มันจะมีจุดเว้าสีอยู่เห็นไหม อ่าสีมาไม่ถึงอยู่อีกด้านหนึ่งของตัวรถจะมีเหมือนกัน นะครับแกะให้ดูให้ครบนะเงินอยู่ในกระเป๋าเราเดี๋ยวดูไอ้นี่ก่อนภายในก่อนหมู เบาะนั่งสบายนะครับ legroom headroom เหลือๆนะฮะช่องแอร์สองช่องเห็นไหมครับท่านผู้ชมมีช่องเสียบ ยู เอส บี ม่านข้างมีม่านหลังไฟฟ้าเออตัวท็อปนี่ต้องเปิดตรงนี้ให้เห็นด้วยว่ามีตัวท็อป นะเห็นไหม switch control นะฮะเบาะปรับไฟฟ้าสี่ตัวเลย แอร์ซันรูฟต่างๆครบครัน นะครับใน segment เดียวกันเนี่ยมีเขานะฮะท่านผู้ชมที่ ต้องบอกเลยว่าทันสมัยอ่ะเบาะนั่งแถวที่สองนี่ปรับเหมือนกับ S-Class เลยเหมือนกับ Mercedes-Benz เลย ด้านท้ายเนี่ยไฟเบรกไฟท้ายในโฉม Minor Change เนี่ยก็สวยลงตัวนะท่านผู้ชม นะครับเซ็นเซอร์ด้านท้ายหกอ่าสี่จุด นะครับมีสัญลักษณ์ Camry Hybrid อ่ามีสติ๊กเกอร์ด้วยนะ K Motor ออกจาก K Motor ฝาท้ายเปิดขึ้นมา อ่าเนี่ยกล้องมองหลังอยู่ตรงนี้นะ เนี่ย ทะเบียนดีนะเนี่ยมาดูเนื้อทะเบียนรุ่นใหม่นะ เออเนื้อทะเบียนรุ่นใหม่ท่านผู้ชมเห็นไหมต้องมีลายน้ำเนี่ยเห็นไหม ทะเบียนเนี่ยนะฮะของแท้ต้องเป็นแบบนี้นะอักษรสีดำชัดเจน นะครับลายน้ำวิ่งนี่เห็นไหมวิ่งเป็นคลื่นเลยเห็นไหมครับ แล้วก็เนี่ยตาปั๊มขอสอขนส่ง เห็นไหมครับเนี่ยทะเบียนแท้ รุ่นใหม่เนี่ยเขาได้รับการพัฒนาแล้วนะ อ่าอึดถึกทนทาน ไม่แตกลายงาตัวอักษรไม่ซีดเหมือนรุ่นก่อนแล้วที่กินกันเยอะไปหน่อย <laughs> นะโดนด่าเยอะนะฮะโอ้โหลายงาไหมจำได้ไหม ลายงาไม่พออักษรซีดด้วยนะฮะ จะไปเปลี่ยนก็ยากทำเรื่องวุ่นวาย อืมนี่แหละต้องโดนซะบ้างนะ เอาเอาเอารถเราดีกว่า โอเคที่เก็บสัมภาระกว้างท่านผู้ชมเห็นไหมครับอ่านี่ เก็บของได้เยอะ เห็นไหมครับแล้วก็นี่อุปกรณ์นะขันล้อแม่แรงเคยลงดินไหมเนี่ย นี่นะเคยนะ เออเคยใช้อันนี้เคยใช้ นะ อ่ามาล้ออะไหล่มีนะครับเป็นแบบ ฉุกเฉินนะเป็นแบบอ่าชั่วคราวชดเชย อ่าเพื่อให้เราไปถึงปั๊มน้ำมันหรือว่าอู่ โอเคสวยเดิมครับท้าย มา ตะเข็บ เดิมๆนะ เนี่ยผมดูแล้วผมก็การันตีได้เพราะผมดูเองนะฮะ บางทีไม่ได้ดูเองเนี่ยเรา ก็ไม่มั่นใจนะคนอื่นดูก็ไม่เหมือนเราดูเอง นี่ชายล่างจุดเว้าสีนะดูให้ดีนะ อืมเห็นไหมเหมือนกันกับด้านเมื่อกี้นี้เห็นปะครับ อ่าดูมาจนรู้แล้วมันอยู่ตรงไหนท่านผู้ชม มาใส่คืนให้เรียบร้อยด้วยนะ มือเปิดประตูบานสุดท้าย นะครับเดิมสันลอนนี่นะฮะชัดเจน อ่าแผ่นไปที่ซอกหน่อย อ่าซอกเดิมนะพลาสติกยังไม่แกะเลยดูดิสีน้ำเงิน นะครับ ดูชายล่างหน่อยนี่อ่ะ อ๋อหมูเดี๋ยวก่อนแผ่นไปนู่นก่อนแผ่นไปยัง อ่าแผ่นไปหน่อยนะอ่าดูว่าไม่ลุยน้ำไม่จมน้ำท่านผู้ชมสำคัญนะตรงนี้สำคัญ อ่ะตะเข็บ เห็นเม็ดอาร์คนะจุดสปอร์ต ชัดเจน แบบนี้สบายใจอย่ามักง่ายนะดูมันให้ครบเลย ทั้งสี่บานเงินเป็นล้านนะท่านผู้ชม อยู่ในกระเป๋าเรานะก่อนจะควักจะจ่ายออกไปก็ดูให้แน่ใจให้มั่นใจเนี่ยพวงมาลัยต่างๆใหม่มากนะ หนังเดิมเห็นไหมเห็นเลขไมล์ไหมหมู เออเลขไมล์ได้อยู่นะอ่าเห็นเลขไมล์ นะครับอ่าน้ำมันแดงอีกแล้ว <laughs> ปีกเบาะดีนะไม่ทรุดนะอ่าเบาะปรับไฟฟ้า ดูหลังคาหน่อย โอ้หลังคาดำนะนี่นี่นี่ลูกยางเนี่ยดำเนี่ย เนี่ยรถจอดในร่ม อ่าขี้นกก็ไม่มีด้วย นะครับดีเลยนะอ่ะ step ต่อไปไปลองขับกันหน่อย ทดสอบช่วงล่างนะฮะว่าเป็นอย่างไรนะครับโดยรวมอย่างอื่นเนี่ยดีหมดแล้วเหลือทดลองขับไปครับ โอเคครับท่านผู้ชมอยู่บนถนนนะครับกับเจ้า Camry สองจุดห้า HEV Premium Luxury ชื่อยาวเลยนะ ตัวท็อปสุดชื่อยาวจัด นะฮะ Premium ไม่พอนะมีคำว่า Luxury ด้วยอ่า ตัวนี้มีกล้องนะฮะท่านผู้ชม มีกล้องหน้ามีกล้องเขาเรียกกล้องสามร้อยหกสิบองศา นะครับ Head Up Display มี นะครับเนี่ยขึ้นถนนจริงแล้วเนี่ยมันมีความสบายอะท่านผู้ชม มันนุ่มนวลมันเบา นั่งก็สบายเนี่ยเบาะเย็นนะมีไอเย็นขึ้นมาเดินทางไกลๆดีวัสดุทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่ดีนะพวงมาลัยเนี่ย หนังดีเลย นะครับแล้วก็เบาะเนี่ย ก็สภาพดี นี่แค่ฟอกทำความสะอาดก็ใช้ได้เลยนะเนี่ย แต่รถมีสีพวกสะเก็ดหินเยอะหน่อยนะฮะต้องเก็บรายละเอียด Wireless Charger มีนะเครื่องเสียงจอใหญ่นะจอ เจ บี แอล เห็นไหมครับ ลำโพง เจ บี แอล อ่า เครื่องเสียงต่างๆดี นะครับระบบความปลอดภัยเตือนการชนด้านหน้าเตือนการออกนอกเลนถอยจอดนะฮะเตือนสิ่งกีดขวางขณะถอย อาร์ ซี ที เอ Blind Spot Monitor ฟิล์มลามิน่าอ่า นี่พลาสติกยังไม่แกะเลยนุ่มครับ เนี่ยกระแทกคันเร่ง แต่น้ำมันผมแดงแล้ว นะนี่เตรียมตังมาแล้วเดี๋ยวจะเติมสักห้าร้อย โอเคเลี้ยวนะฮะ ทัศนวิสัยดีเนี่ยนุ่มเนี่ยทางขรุขระเนี่ยนะในรอบความเร็วต่ำๆเนี่ยมันนุ่มเบาะก็นุ่ม ไม่กระด้าง เชื่อผมเถอะท่านผู้ชมผมขับกับสุโขทัยนะ บ้านภรรยานะครับก็เนี่ยใช้ Camry เนี่ยมันนุ่มนวล ทุกเส้นทางขับแล้วไม่เหนื่อยจริง นะครับ Fortuner อะไรเหนื่อยนะ เออรถสูงรถครอบครัวเหนื่อย Camry นี่เนียบจริงนะฮะยอมรับเลยคันนี้สภาพดีราคาก็เบาลงไปเยอะเลย นะครับได้ตัว Minor Change ด้วย ใครสนใจอยู่ก็ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด หก เก้า ห้า นะ ซื้อได้คันนี้ซื้อได้ผมรับประกันนะครับถูกใจนะครับกับสภาพรถนะครับกับโดยรวมแล้วก็ประวัติราคา ยกสองนิ้วให้เลยครับ เยี่ยมเลยนะเนี่ยรถยนต์มือสองต้องแบบนี้ประวัติดีบอดี้สวยนะยางก็ใหม่ภายในก็สะอาดเรียบร้อยขับก็ดีห้องโดยสารเงียบนุ่มสบายนะฮะผมไม่ได้เชียร์จนออกนอกหน้านะเพราะว่าผมใช้รถนี้อยู่นะครับท่านผู้ชมผมชอบในความนุ่มนวลมัน นะผมชอบในความสบายนั่งสบาย นะครับขับแล้วไม่เหนื่อยนะครับชอบมากวันนี้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ Camry ตัวท็อปใครสนใจอยู่นะ warranty จากโตโยต้ายังเหลืออยู่นะ warranty ห้าปีนะแล้ว warranty ระบบไฮบริดห้าปีไม่จำกัดระยะทางแบตเตอรี่ไฮบริดรับประกันสิบปีไม่จำกัดระยะทางใครสนใจโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด หก เก้า ห้า คุณได้ของดีแน่นอนผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ย้ำจุดยืนครับว่านำเสนอด้วยความจริงใจมีแค่รถยนต์เท่านั้นที่เป็นสื่อกลางที่จะทำให้คุณกับผมมาเจอกันครับมาเจอกันต้องเจอรถที่ดีแบบนี้ครับ